สวัสดีคุณมังกรแม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี เก้าสิบ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เรามาเปิดความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง ธันวาถึง สิบเก้า มกราในช่วงลูปสิงหากันดีกว่าว่า คุณมังกรที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ จะเป็นไงบ้างนะ แม่มดหายไปสองเดือนนะ แล้วก็ ไปสั่งสมพลังงานในการที่จะมาเปิดพลังงานนะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นนะ ก็ขอบคุณสำหรับรีวิวดีๆนะคะ ที่แม่ไม่ได้ออกคลิปมาสองเดือนก็ยังได้รีวิวอยู่ เพราะว่าก็ยังมาปรึกษาแม่มดซาร่าอยู่นะคะ ขอบคุณที่เขียนรีวิวให้แม่มดดีมากๆในเพจโมซาร่านะคะ เอาล่ะ เรามาดูพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรใบแรกเป็นตัวแทนของคุณมังกรที่มีคนคุยนะ ดูดูอยู่ in relation แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว สี่ไม้เท้า ตัวแทนพลังงานของคุณคือสี่ไม้เท้านะคะ ขยายพลังงานต่อสี่ไม้เท้าคืออะไร Page of Pentacles เด็ก คุณมังกรที่แต่งงานแล้ว เอ่อ หรือ มีแฟนอยู่แล้วอาจจะมีใครบางคนเข้ามานะคะ ที่เป็นในลักษณะของ เข้ามาจากงานหรือธุรกิจ สองไม้เท้า ขยายพลังงานต่อ นี่ไง The Lovers แม่ สัมผัสได้ถึงพลังงานของอะไรที่มันซ้อนอะไรที่มันแบบ มีใครบางคนที่เขาแบบไม่ได้โสดอะนะ ถ้าคุณมังกรไม่ได้มีคนของคุณมังกรอยู่แล้ว คนที่คุณมังกรไปเจอให้ระวังคนคนนี้ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว แต่เขาจะเข้ามาในเชิงของ น่ารักอะนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เด็กกว่าเรา แต่เขาเป็นคนที่มีความสนุก คุยสนุก เอ่อ หรืออายุน้อยกว่าเราก็ได้นะ แต่ในทั้งหมดทั้งมวลพลังงานเขาต้องมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว Knight of Pentacles คุณเจอกับเขาด้วยงานหรือธุรกิจแน่นอนนะคะ The Emperor ขอขยายพลังงานต่อแล้วกัน นะคะ สิบดาบ ต้องเจอกันด้วยงาน ต้องทำงานร่วมกัน เจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่รุ่นน้องได้หมด ในการเรียนก็ได้นะคะ หน้าที่มันนำพามาเจอกันกับคนคนนี้ คือประการแรกที่อึดอัดเลยคือ คุณมังกรอาจจะรู้ว่าเขาเนี่ยมีครอบครัวแล้วแล้วระวังตัว แต่ในทางกลับกัน เขาก็เข้าหาเราในแง่ของชู้สาวก็ได้ หรือคุณมังกรมีครอบครัวอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขาเข้ามาในลักษณะของชู้สาวก็ได้ แต่เป็นในลักษณะของการหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอ เพราะว่าที่จะไม่เจอ เพราะว่าทำงานร่วมกัน Knight of Pentacles เหมือนก็ต่างคนก็ต่างรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ในแง่ของความสัมพันธ์ แต่อาจจะมีเขาเรียกว่าเคมีมันได้ในแง่ของความคิด ทัศนคตินะคะ Strength แม่มดให้พลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย น่าจะระวังตัวมากแล้วก็ระวังใจด้วย เออ นะคะ หกไม้เท้า ทั้งหมดทั้งมวลเป้าหมายก็คืองานที่ประสบความสำเร็จ แต่ในแง่ของเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยดูทรงแล้วมันมีความไม่ชัดเจนอยู่สูงมาก ที่ไงไม่ชัดเจนไม่ละแฮงแมนนะ เนี่ยแหละที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรไม่ค่อยเขาเรียกว่า happy เท่าไหร่ High Priestess ไม่ happy เพราะสาเหตุนี้นะคะ เนื่องจากว่าคุณจะต้องอยู่ในจังหวะที่ว่าหนึ่งไม่ได้สถานะไม่ชัดเจน และที่สำคัญเป็นคนในเงามืด อันนี้อันตรายที่สุดนะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วง loop สิงหาสำหรับคนที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะ ถ้าอยากรู้ว่าคนคนนี้เขามีเจตนาอะไรคุณเขาจะตัดสินใจยังไงเรื่องคุณนะ หรือสิ่งที่เขาพูดกับเราเนี่ยมันจริงไหมนะคะ เราเชื่อถือเขาได้แค่ไหน ในการคุยกันเนี่ย สิ่งที่คุณมังกรมีคำถามในใจ สรุปคนคนนี้เขามีเจตนาอะไรกับเรากันแน่เนี่ย มันตรงกับที่คุณมังกรคิดหรือเปล่า แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยนะคะ แล้วก็ชื่อเล่นนะ inbox มาในเพจแม่มดSARAHหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบน คอยติดตาม TikTok แม่มดเอาไว้นะคะ ใน TikTok จะตรง จะจริง แล้วก็จะมูเตลูค่อนข้างจะเยอะด้วยนะคะ เอาล่ะครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอก ซึ่งในแพลตฟอร์มอื่นแม่มดจะไม่เคยพูดถึงสิ่งเหล่านี้เลย เพราะว่าเมื่อก่อนแม่มดอาจจะรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องพูด หรือว่าไม่ไม่ไม่ใช่ คือแม่มดอาจจะเป็นคนที่ถือเรื่องพวกนี้พอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้าใน TikTok เนี่ยแม่มดว่ามัน real ดีแล้วก็สั้นๆกระชับได้ใจความ แม่มดอาจจะทำอะไรที่บอกพลังงานให้ตรงกว่านี้นะคะ ตรงกว่านี้หมายถึง dark กว่านี้นะ อันนี้จะค่อนข้างสุภาพนะจ๊ะ เขาเป็นคนเจ้าชู้อะครูบาอาจารย์พูดงี้เลยนะ เธอเขาเป็นคนเจ้าชู้แล้วเขามีการโกหกอะไรด้วยแหละครูบาอาจารย์ดูจะไม่เอ็นดูเลยนะจ๊ะ ไม่เอ็นดู มันได้รับความไว้วางใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะจ๊ะสำหรับคนคนนี้ก็ให้ระวังไว้นะ ชาวลัคนาราศีมังกร ซึ่งคุณมังกรดูทรงแล้ว ก็ระวังตัวอยู่ เพราะคุณมี Strength นะคะ ระวังตัวอยู่ไม่ใช่น้อยนะ คุณรู้อยู่แล้วนะคะ Hanged Man รู้อยู่แล้วนะ ว่ามีแต่อนางออนาคตนะจ๊ะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรที่โสดกันดีกว่านะคะ ชาวมังกรที่โสดในช่วงลูกเอ่อสิงหาจะเป็นยังไงบ้างนะ คุณมังกรผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง ธันวาถึง สิบเก้า มกราแม่มดหายไปสองเดือนไปสั่งสมพลังงานของความแม่นยำมานะ ไปพักมาด้วยแหละ เป็นแม่มดมาหลายปีมากนะคะ พัก แล้วค่อนข้างพักยาวแล้วก็ การสั่งสมพลังงานมีทางเดียวนะคะ ปฏิบัติธรรมไม่มีทางอื่น ที่จะสั่งสมพลังงานในแง่ของการเปิดพลังงานแล้วแม่นยำได้นะ ไม่มีทางอื่นนะคะ โอ้โอเก้าดาบ ตัวแทนของคุณมังกรที่โสดนะ คุณได้เก้าดาบ คนไม่โสดได้สิบดาบ คุณว่ามันมาทรงเดียวกันไหมล่ะ พลังงานค่อนข้างจะมาในทรงเดียวกันนะคะ เก้าดาบกับสิบดาบนะ ไปต่อ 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 Page of Pentacles คุณได้ Page แม่ไม่อยากจะเมาส์ไม่อยากจะเหล่าเดี๋ยวมันจะแหลม หาอะไรจ๊ะซาร่า หาไพ่ เหมือนกันเห็นไหม ทำไมแม่มดถึงตัดไพ่สำรับลง เพราะว่าพลังงานไม่เคยโกหกแม่มดเลยอะไม่เคยเลยอะนะ แล้วก็อย่างหนึ่งเวลาที่มาปรึกษาแม่มดเนี่ย มันไม่ต้องเล่าอะไรเลยใช่ไหมทีนี้พอไม่ต้องเล่าเนี่ยอย่าว่าแต่ลูกค้าตกใจนะ แม่ก็ยังตกใจ เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันประจักษ์จริงๆ เขาเรียกว่าประจักษ์นะจ๊ะอ่ะไปต่อเลยอ่ะคุณกำลังเจอบททดสอบนะคะ เด็กเจ้าชู้คนที่ชอบบริหารเสน่ห์รักสนุก King of Cups ปากหวาน พูดจาดี หน้าที่การงานดี นะ หน้าตาดี อะไรก็ได้ที่มันแบบทำให้หวั่นไหวอ่ะนะทำให้เซนะคะ เซนะสิบเหรียญเขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วจ้าหญิง เขามีครอบครัวแล้ว หรือเรามีครอบครัวเออเราไม่มีสิเพราะเราโสด เขามีครอบครัวแล้ว แต่คุณมังกรดูก็รู้อยู่นะ ไอ้ยะแม่คุ้นๆนะ แม่คุ้นๆนะ <laughs> ไอ้ยะคุณได้เหมือนกัน คนลุกอ่ะ เนี่ยบอกแล้วไง หลังจากที่แม่ไปชาร์จแบตเตอรี่มา ดูจะเฮี้ยน เฮี้ยนมากขึ้น แม่ชอบเฮี้ยนๆนะ แม่เป็นคนชอบความเฮี้ยนของตัวแม่เอง มาก เฮี้ยนดีน่ากลัว ถ้าใครที่เคยมาปรึกษาแม่มดแม่มดชอบพูดเสมอว่า วันๆไม่ได้นั่งกลัวอะไรนั่งกลัวตัวเองเนี่ยแหละ <laughs> มันน่ากลัวจริงๆพลังงานมันน่ากลัวจริงๆนะอ่ะไปต่อ แต่ว่าคุณมังกรรู้อยู่แล้วนี่ ก็โอเคนะ แม่ก็ไม่ค่อยห่วงคุณมังกรที่โสดเท่าไหร่นะคะ รู้แล้วต้องทำให้ได้ด้วย ระวังเขาแล้วกันนะคะเจ็ดดาบเขาทำลับหลังใครบางคน ถ้าเขาทำลับหลังคนของเขาได้ เขาก็ทำลับหลังเราได้ ชาวลัคนาราศีมังกรที่โสดนะอ่ะโปรโมชั่นแถมให้อีกหนึ่งใบนะคะ จริงๆก็ <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป <laughs> แถมให้อีกใบแล้วกัน เจ็ดถ้วย คุณกำลังเจอใครบางคนที่บริหารเสน่ห์จริงๆอะไร คนใหม่ๆที่เข้ามาให้ระวังไว้นะคะ คนใหม่ๆที่เข้ามา พลังงานของความเป็นเด็กเจ้าชู้ เด็กนี่คือคนรักสนุกอะ คนที่นิสัยเด็กอะเขาอาจจะไม่ต้องเด็กก็ได้ เขาแก่ก็ได้นะ เออ แต่เขาเป็นคนแบบพูดจาดีชอบแบบชอบแซวชอบแบบ จิกกัดขบ อะไรอย่างเงี้ย ชอบชมวันนี้สวยจังเลย นางฟ้าหรือเอ่อ นางฟ้าหรือนางสาวใช้คำนำหน้าอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะ ล็อกทรงประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ ถ้าชาวลัคนาราศีมังกรอยากรู้ว่าคนคนนี้คือคนที่แม่พูดถึงไหมนะ หรือคนคนนี้ ที่คุณมังกรสงสัยอยู่เขาเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่านะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเพียงหนึ่งใบเท่านั้นไม่ต้องใช้อะไรเลยแล้วก็ชื่อเล่นนะ inbox มาในเพจแม่มดSARAHหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนในการปรึกษาส่วนตัว อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok แม่ไว้นะ Sarah Six Sense นะจ๊ะ คุณจะได้เข้าสู่วงการมูเตลูอย่างแท้จริง เพราะจริงๆแม่น่ะมูเตลูร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว อยู่กับพลังงานมาตั้งแต่ออนแต่ออก ทุกอย่างเป็นพลังงานทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดนะคะ เอาล่ะ ถามครูบาอาจารย์ดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นอุ้ยคุณมังกรกำลังคิดมากเรื่องคนคนนี้ด้วยแหละ อ่า ตกหลุมรักรอบที่ล้านนะจ๊ะ แสดงว่าอะไร แสดงว่าหวั่นไหวพอสมควร เริ่มแบบ เซเซนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะ เรามาเจอกันก็ได้นะคะ ในการปรึกษาส่วนตัวหรือฟังคลิปนี้แล้วก็เอาไปประกอบการตัดสินใจก็ได้นะคะ ก็ อย่างน้อยพลังงานครูบาอาจารย์บอกมาอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะ ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่า จะ move on ไม่ได้นะคะ แล้วก็สำหรับที่แหละที่ทำให้แม่ได้รีวิวดีถึง สี่ห้าร้อย รีวิวในเพจ ลองเข้าไปอ่านกันดูก็แล้วกัน นะ แม่ไม่เคยไปนับหรอกเพราะมันเยอะ เยอะมากจนมัน มันเยอะอะนะ ก็ไม่เป็นไร ลองเข้าไปอ่านสักสี่ห้ารีวิวก็พอละนะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกร ยังไงเราเจอกัน อี พี หน้านะ และ เจอกันใน TikTok ดาร์กสุดๆ บาย